เตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติสู่จังหวัดภูเก็ตวันที่ 1 ตุลาคมนี้แล้วค่ะ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พลอยจาก Flyingticket ค่ะ รัฐบาลเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนะคะ โดยเขามีโครงการที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศ เขาจะเริ่มจากจังหวัดภูเก็ตก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่าภูเก็ตเนี่ยเขาเป็นจังหวัดที่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะ ปีปีหนึ่งเนี่ยภูเก็ตสามารถทำเงินจากการท่องเที่ยวได้สูงถึงเป็นหมื่นล้านเลยทีเดียว แต่พอมาเจอวิกฤตไวรัสนี้เข้าไปนะคะทำให้ภูเก็ตเนี่ยแทบจะกลายเป็นเมืองร้างเลยทีเดียว พี่พอมีคลิปวิดีโอนะคะที่เป็นภาพบรรยากาศของภูเก็ตในปัจจุบันนี้มาฝากด้วยนะคะ อันนี้ไปขอยืมมาจากรุ่นพี่ที่รู้จักกันนะคะ พี่วัดเขาไปเที่ยวภูเก็ตมา สดๆร้อนๆเลย ภูเก็ตในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ
นี่คือ บริเวณ ป่าตอง เลียบทะเลนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ขณะนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ของวันอังคารที่ 1 กันยายน 2563 เห็นแล้ว เหงาจับจิตเลยนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจช่วย ชาวภูเก็ต สู้ๆนะครับ
หงอยเหงามากจริงๆนะคะณจุดนี้เขาก็เลยขอใช้ภูเก็ตเป็นโมเดลก่อนนะคะ ทดลองก่อนว่า ถ้าเปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาแล้วเนี่ย แนวโน้มมันจะเป็นยังไง มันจะกลับมาระบาดอีกไหมหรือว่าแนวโน้มมันจะดีขึ้น ยังไงเนี่ยเราก็มาคอยติดตามดูภูเก็ตโมเดลนี้นะคะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะถ้ามันมีแนวโน้มที่มันดีขึ้นเนี่ยรัฐบาลเขาก็ มีนโยบายว่าเขาก็จะขยายไปสู่จังหวัดอื่นๆด้วยนะคะ โดยภูเก็ตโมเดลนี้นะคะ เขาจะเริ่มใช้วันที่ 1 ตุลาคมนี้ค่ะ หลักเกณฑ์การรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามาเที่ยวในภูเก็ตนี้เนี่ยก็คือคุณจะต้องอยู่ในกลุ่มประเทศที่ไม่พบการติดเชื้อมาแล้วอย่างต่ำ 28 วันนะคะ ก็จะอาทิเช่นพวกจีนเวียดนามประมาณนี้ แล้วก็จะจำกัดแค่ 200 คนก่อนนะคะ ในส่วนของมาตรการการควบคุมโรคนะคะ เขาก็จะมีการจำกัดพื้นที่ให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะเดินไปเที่ยวตรงไหนก็ไปได้ทั่วเกาะภูเก็ตไม่ใช่นะคะ แล้วก็จะต้องอยู่ในเกาะนั้นน่ะกักตัว 14 วัน แล้วในระหว่าง 14 วันเนี้ยเขาก็จะมีการ swab test เราอยู่เรื่อยๆ ก็คือเหมือนตรวจหาเชื้อเราเป็นระยะระยะ แล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวท่านนั้นเนี่ยอยากจะไปเที่ยวจังหวัดอื่นใกล้เคียง ก็จะต้องกักตัวอีก 7 วันแบบเนี้ย ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของโรงแรมของร้านอาหาร ก็จะต้องถูกกักตัวด้วยเหมือนกันนะคะ คือเท่าที่ตามข่าวแล้วเนี่ยพี่พลอยว่า คนที่จะมาเที่ยวได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ 1 ต้องรวยมาก และ 2 ต้องว่างมากอะ่ะ <laughs> เพราะว่าไหนจะค่าใช้จ่ายที่จะต้องเข้ามาอยู่บ้านเราถึง 14 วันใช่ไหมโรงแรมเอ่ยค่าตรวจหาเชื้ออะไรเอ่ยค่าอาหารค่าทุกอย่างเขาต้องจ่ายเอง แล้วก็มันจะต้องอยู่ 14 วันอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากจะไปเที่ยวจังหวัดใกล้เคียงอีกคุณก็ต้องกักตัวเพิ่มอีก 7 วัน อย่างเงี้ยหรือทุกคนคิดว่ายังไงคะ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ จะได้แบบแลกเปลี่ยนมุมมองไอเดียกันเนาะในส่วนของการบินไทยนะคะ เขาก็มีแผนที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวจาก 6 ประเทศดังนี้นะคะ เดนมาร์ก อังกฤษ เยอรมัน เกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็ฮ่องกงนะคะ ก็คือบินตรงสู่ภูเก็ตเลย แต่ยังคงเป็นแบบเที่ยวบินพิเศษเช่าเหมาลำนะคะ ไม่ได้เป็นแบบเที่ยวบินพาณิชย์ปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาได้เนี่ยก็จะต้องมีการลงชื่อไว้นะคะ สำหรับเที่ยวบินพิเศษนะคะ 6 เส้นทาง 6 ประเทศที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยการบินไทยเขาจะเริ่มบินประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ เขาจะมี2เที่ยวบินต่อเดือน แต่ว่าเขาก็จะดูจำนวน ผู้ที่สนใจด้วย ถ้าเกิดว่าได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากๆเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเพิ่มเที่ยวบินนะคะ นอกจากนี้นะคะ Royal Orchid Holiday หรือว่าทัวร์เอื้องหลวงเนี่ยเขาก็ยังเตรียมความพร้อมในการจัดเตรียมโรงแรมในพื้นที่ที่รัฐกำหนดสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เพิ่มเป็นทางเลือกให้กับผู้โดยสารนะคะ ผู้โดยสารสามารถที่จะจองตั๋วเครื่องบินพร้อมโรงแรมในจังหวัดภูเก็ตที่ ได้รับ ASQ นะคะ หรือว่า Alternative State Quarantine นะคะ จาก กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงกลาโหมได้ อย่างเช่นโรงแรมอนันตาไม้ขาวภูเก็ตวิลล่านะคะ แล้วก็ในส่วนของสมาชิก Royal Orchid Plus นะคะ ก็สามารถที่จะสะสมไมล์ในอัตราพิเศษที่บริษัทกำหนดให้ เพื่อที่จะใช้แลกเป็นบัตรโดยสารรางวัลสำหรับเที่ยวบินเช่าเหมาลำพิเศษดังกล่าวนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็มาแชร์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับสายการบินมาอัปเดตอีกเนี่ย พี่พลอยก็จะมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe ไว้นะคะ ดีไหมคะ ถ้าคุณมี Travel Agency เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแบบฟรีๆนะคะทำให้ทริปของคุณเนี่ยง่ายขึ้นสะดวกขึ้นสงสัยอะไรติดขัดตรงไหนนะคะ ก็ไม่ต้องไปนั่งงงคนเดียวค่ะ เอามาให้พี่พลอยช่วยหาคำตอบนะคะ แค่กดติดตามหรือว่ากด subscribe ไว้นะคะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะได้ตามหากันได้ง่ายๆเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่พลอยด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่พลอยเนาะได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ